โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเราเรานะครับก็กลับไปอยู่กันในเกมนะผมนะที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะผมนะใน map นะผมนะที่มีชื่อว่า The Spiciest Tycoon นั่นเองครับผมนะโอ้โหแม่งคือกูแม่งออกเสียงไม่ถูกนะผมนะก็ตามชื่อ map กันเลยนะผมนะ The Spiciest ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ The Spiciest นะครับ Tycoon นะครับมันแปลในภาษาไทยว่า map Tycoon ที่เผ็ดที่สุด คือเหี้ยอะไรวะ <laughs> ไม่รู้นะผมนะซึ่งก็ตามนั้นเลยนะครับอันใน map ใน map นี้นะครับมันแปลว่า map แนว Tycoon ที่เผ็ดที่สุด อะไรวะมันคืออะไรคือผมไม่รู้นะครับนั่นแหละคือแบบโอ้โหทุกคนนะซึ่งก็ในวันนี้นะครับเราก็ไปอยู่ใน map ที่เผ็ดที่สุดนะครับ
A few moments later.
ซึ่งก็นั้นโอ้โหแม่งคือ noob นะครับแม่งตัวยางใหญ่กันเลยนะและก็อันนี้นะครับมันคือระดับความเผ็ดนะฮะอันนี้อาหารกระบวนการคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะอันนี้ get some food to อ๋อมันมันบอกให้เรานะครับไปเอาอาหารมาเนาะขนมซึ่งก็อันนี้คืออะไรอ่ะเออต้นไม้เหงือกเผ็ด คืออะไรวะแป๊บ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  ต้นไม้เหงือกเผ็ดอ๋อนี่ไง spicy gum tree อ๋อมันคือมันคือ มันคือ spicy gum ครับนะเออซึ่งก็อันนี้นะครับมันคือต้นไม้นะครับผมซึ่งก็มานะฮะอันนี้ศูนย์บาทนะครับ โอ้นี่ไงอันนี้คือเป็นต้นไม้นะผมนะมันคือมันมันคืออะไรวะมันคือ gum นะครับมันคือเออหมากฝรั่งเออมันคือหมากฝรั่งเผ็ดนะเออซึ่งก็อันนี้นะครับอะไรเนี่ย drop rate สามวิ spicy เนี่ยคืออะไรยังไม่รู้นะเออแล้วก็ทำยังไงกันวะเนี่ย แบบนะ ผมทำไม่ที่เป็นนะคนดู อ๋อ อ๋อคืออะไรอ๋อนี่ไงมันมันขึ้นมาหนึ่งแล้วคุณดูแป๊บนะอ๋อนี่ไงมันมันคือเพิ่มไปแล้ว อ๋อนี่ไงหกห้าแป๊บ แป๊บหนึ่งนะมันทำยังไงวะทุกคนฮะแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บมันทำไงอ่ะเหี้ยงงอันนี้คืออะไรเนี่ย in invent มันมันคือทอรี่อะไรเนี่ยทุกคนแป๊บนะอันนี้คือ food being process เอ้านี่ไงมันมันคือกลับไปศูนย์แล้วนะครับซึ่งก็ food process กดกดใหม่อ๋อนี่ไง มันก็เป็นอันนี้นะครับอ๋อโอเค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 ซึ่งก็หลอดข้างบนนะครับมันคืออะไรวะคือคือแบบคือแบบว่ามันมันมันจะให้ให้เรานะครับเออคือแบบ ไม่รู้นะฮะนะฮะเออเฮีย ซึ่งก็อันนี้นะครับใช้กี่บาทล่ะครับเนี่ยซึ่งก็อันนี้ใช้หนึ่งร้อยครับซึ่งก็ไปเลยผมนะโอ้โหรวยแน่นะครับคุณดูโอเคนะครับผมมาซึ่งก็อันนี้นะครับเป็น spicy chip chip คือเออมันมันมันคือมันมันมันคือขนมนะฮะซึ่งก็อันนี้เออสองร้อยเทียบแพงจังวะเฮ้ยโอเคอันนี้เป็นขนมนะครับซึ่งก็ ไหนว่าขนมอ่ะโอ้โหนี่ไงข้างบนอ่ะเห็นป่ะโอ้โหเย็ดขี้อะไรกันล่ะครับเนี่ยซึ่งก็อันนี้กี่บาทนะครับเนี่ยสามร้อยโอ้โห พอก่อนครับวัยรุ่นพอก่อนทุกคนครับอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเห็นว่าอันนี้นี่นะครับมันคือมันคือมันมันคือมี skin ด้วยนะครับน้องคนหนูเห็นบ้างนะครับมันนะครับซาซา skin หนึ่ง skin เนี่ยนะครับมันนะครับได้มาจากการเดอเกิดใหม่นะครับหรือว่าการ rebirth นะดูซึ่งก็อยู่อันนี้นะครับซึ่งผมก็เออไม่ต้องการที่จะ rebirth นะคือแบบโอ้ผมขอเล่นไปก่อนนะคุณดูนะเออมานี่เลยผมนะอันนี้เป็น spicy spicy เลยเฮ้ย spicy นะผมโอ้โห spicy นะฮะน่ารักเชียวครับผมนะเออ spicy นะฮะเออซึ่งก็นี้เท่าไหร่สี่ร้อยป่ะโอ้โหยิบแค่สี่ร้อยอ๋อไม่เอาเลยไม่เอาเลยทุกคนแพงที่อะไรเนี่ยเออนะครับซึ่งก็ปานะครับเอาไปแดกเลยเพื่อนโอเคเอาพริกไปแดกนะครับแล้วแล้วก็เอาเงินของผมมานะฮะซึ่งก็มันค้างที่อะไรนี่เฮ้ยโอเคโอเคกินกินไปนะฮะดูโอเคกินไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนครับอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับเห็นว่าตอนนี้นะครับแต้มแม่งเริ่มใหม่โอ้โหเนี่ยทุกคนครับเห็นไหมครับนี่นะครับนี่เห็นไหมมันคือมันมันคือมันคืออีโมจินะครับเห็นไหมมันคือมันคือมันคืออันแรกมันมันคืออันแรกนะครับมันคือแบบว่ายิ้มนะครับอ่านต่อไปก็แบบว่าโอ้สบายสบายนะครับและและและอันต่อไปนะครับมันคือแบบอือหือเริ่มกันแล้วฮะดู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 โอเคไหนว่าคนดูผมอยากดูว่านี่เห็นป่ะเห็นป่ะตัวนะครับมันคือซันแบบว่าเอ้ยเผ็ดเกินนะครับดูดูนี่นะครับซึ่งก็อันต่อไปนะครับดูเห็นไหมมันคือมันคือมันมันคือแบบว่ามันเริ่มใหม่กันแล้วนะฮะเออนี่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะครับนี่เห็นป่ะนะครับแต้มแต้มเผ็ดนะครับดูดิมันคือมันคือห้าสิบสิบหกสิบแล้วนะฮะเออนี่เห็นป่ะเออเนี่ยแย่เป็นไงที่อยู่นะครับนะซึ่งก็แม่งกลับเป็นศูนย์ไอเวนเลยซึ่งก็มานะผมนะซึ่งก็ตอนนี้นะครับนี่นะครับอันนี้นี่นะครับเออมันคือมันคืออะไรเนี่ยมันคืออันนี้นะครับผม spicy chip tree นะครับผมก็ซื้อเสร็จกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับซึ่งก็นี้นะครับอันต่อไปนะฮะ hot sauce tree นะครับซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นซอสเผ็ดนะฮะต้นต้นไม้กันนั่นเองนะฮะซึ่งซึ่งเราก็จะมาดูว่ามันจะเป็นอะไรกันยังไงนะครับนะเออซึ่งก็ไม่ใช่ชื่อนะครับแปลกกันเลี้ยวนะเออซึ่งก็นี้มานะครับซึ่งก็ไหนว่าซอสมันนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็น hot sauce tree นะครับซึ่งก็อันนี้อ๋อนี่ไงอ๋ออันนี้เป็นเออซอสนะครับเห็นไหมซึ่งก็อันนี้มันคือแบบมึงเอาซอสนะครับถ้วยของซอสไม่ใช่ดีมันคือมันคือขวดซอสนะครับมาติดบนบนเออต้นไม้นะครับซึ่งก็เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย <laughs> นี่มันเหี้ยอะไรกันล่ะครับเนี่ยนะฮะซึ่งก็โอ้โหกูงงครับกูงงว้าวว้าวเออ ชิบหายฮะซึ่งก็อันนี้นะครับ มันก็เสร็จกันแล้วหน้านี้นะสี่ต้นนะครับ ซึ่งก็อันต่อไปนะฮะนี่ซึ่งอันต่อไปนะครับ Spicy Wing ใช่ครับ wing นะฮะเออมันคือไก่นะครับเออนะโอ้โหซึ่งก็ไอ้เหี้ยมันคนละอย่างกันเลยอ่ะเพื่อนคือแบบมึงเอาโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเกมคือแบบโอ้โหมันคือมั่วไปเลยนะครับมันคือแบบแฟนตาซงแฟนตาซีกันไปทั่วนะฮะเออนะซึ่งก็อันนี้นะครับนี่ดูนะครับซึ่งก็ตอนนี้นะครับเรานะครับมีพริก ไม่กล้าใช้คำว่าพริกนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเรานะครับมีชานี่ของพริกนะครับมีอยู่สามอันนะดูนี้ครับซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นเออมันคือมันคือหมากฝรั่งนะครับแล้วก็นี้เป็นเออชิปนะครับมันคือขนมนะซึ่งก็อันนี้เป็นเออซอสนะครับผมซึ่งก็นี่แหละนะฮะเออโอเคครับผมนะซึ่งก็ตอนนี้นะครับมาซึ่งก็ตอนนี้นะครับเงินนะฮะนี่เห็นไหมฮะใช่ครับผมนะหนึ่งร้อยเจ็ดไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิมันคือหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่านะผมเออนะจะไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอะไรไม่ใช่นะเออซึ่งก็ตอนนี้นะครับ spicy wing นะฮะนะครับหนึ่งพันสี่โอ้โห ทุกคนมันแพงเกินนี่นะทุกคนจะไม่มาโหคือแบบโอ้ spicy wing ทีนะครับผมนะมันคือมันคือไก่เผ็ดนะครับคือแบบโอ้โหมันแพงอะไรกันได้ขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ยนะเออนะซึ่งก็นี่แหละผมนะหนึ่งต้นนะครับเงินแม่งเกือบหมดนะเออนะซึ่งก็ไปเลยผมนะปลา โป้งมาแล้วนะครับซึ่งก็ไหนว่าไก่ซึ่งก็ นั่นเนาะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเล็กเลย <laughs> ทุกคนเห็นว่าแม่งอย่างเล็กดูอันนี้คือ spicy wing นะคือแบบ โอ้โห ทุกคนครับรู้อะไรไหมฮะจบคลิปครับผมนะ <laughs> ทุกคนครับนะฮะซึ่งผมก็ขอพูดกันเลยนะครับนะฮะว่าไอเกมนี้นะครับมันมีความแปลกนะฮะนะฮะซึ่งก็นะครับความแปลกของผมที่ผมพูดถึงนะครับอย่างแรกกันเลยนะครับมันคือสปีชีส์ของมันนะซึ่งก็นี่ผมนะมันคือสายพันธุ์นะฮะซึ่งก็นี่ครับมันเป็นเดอต้นมันคือต้นพริกนะครับสายพันธุ์เนอหมากฝรั่งนะฮะซึ่งก็นี่ก็เป็นเดอสายสายอะไรวะสาย กูลืมไอ้สัตว์ <laughs> สายพันธุ์นะครับเบอร์ขนมนะฮะซึ่งก็นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ซอสนะผมนะนี่นะครับ hot sauce นะฮะและอันต่อไปนะครับสายพันธุ์ไก่ฮะ <laughs> นะครับนะเจอกันคลิปหน้าผมนะเออนะซึ่งก็นี่แหละนะครับไปก่อนแล้วผมนะเจอกันคลิปหน้าครับเกมคลิปหน้าไม่ใช่คลิปหน้านะครับเป็นเกมเออเออ Plants versus. Zombies นะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะฮะเออนะแล้วก็นี่แหละนะครับไป